เวลาดูเศรษฐกิจพื้นฐานรากหญ้าคนส่วนใหญ่ดีหรือไม่ดีดูได้หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ผลปรากฏว่าโอ้โหเจอปฏิเสธซื้อแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและดูแล้วเนี่ยนะฮะปีนี้ท่าทางก็จะยังไม่ฟื้นต่อให้ฟื้นก็ฟื้นแบบแผ่วๆเท่านั้นเองครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย เวลาดูเศรษฐกิจพื้นฐานรากหญ้าคนส่วนใหญ่ดีหรือไม่ดีดูได้หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ผลปรากฏว่าโอ้โหเจอปฏิเสธซื้อแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและดูแล้วเนี่ยนะฮะปีนี้ท่าทางก็จะยังไม่ฟื้นต่อให้ฟื้นก็ฟื้นแบบแผ่วๆเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้นะฮะ ทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการของรถจักรยานยนต์เนี่ยอย่างเช่นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับว่าไอ้เจ้ายอดขายรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านชาวช่องต่างจังหวัดก็เรียกรถเครื่องกันนี้นะครับปีนี้ทั้งปีนะน่าจะได้ยอดขายประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านคัน และถ้าเกิดไปเทียบกับในปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอืมน่าสนใจนะครับว่ายอดขายตรงเนี้ยอาจจะอาจจะมีส่วนต่ำสุดก็คือติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดก็คือจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วมียอดขายทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดพัน คัน ปีนี้คาดการณ์ว่าต่ำสุด หนึ่งล้านเจ็ดแสน คือหายไป แปดพัน หรือถ้าสูงสุดก็คือขายได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน สามหมื่น คัน คือเขาเขามองช่วงกว้างมากเลยนะฮะแต่ช่วงกว้างของเขาเนี่ยมีทั้งติดลบกับบวกปกติการมองช่วงของเขาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีบวกบวกถูกไหมฮะอันนี้มองคล่อมมาลบซะเลยซ้ำไปแสดงว่าเขายังคงไม่มั่นใจละครับว่าตกลงแล้วตลาดจะฟื้นและจะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยได้ซื้อรถจักรยานยนต์มาใช้เนี่ย เหมือนฟื้นขึ้นมาเนี่ยได้หรือไม่นะฮะคือสอทเขาก็ให้เหตุผลเขาว่าทำไมถึงจะต้องมองทั้งตัวล่างสุดติดลบส่วนตัวบนก็บวกไปไม่ได้ไกลเนี่ยนะฮะสำหรับยอดขายของมอเตอร์ไซค์ตลอดทั้งปีนี้คือหนึ่งเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นตัวนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาพูดถึงนะครับทีนี้พอเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นตัวปัจจัยตัวที่สองคือฮะหนี้ครัวเรือนเองก็ยังสูง แม้ว่าปัจจุบันหนี้ครัวเรือนเองมันจะนิ่งๆลดมานิดๆแต่ไอ้นิ่งๆก็เพราะแบงค์ไม่ปล่อยนะฮะแต่ในขณะที่ไอ้ตัวหนี้ที่ติดชนักอยู่กับประชาชนคนที่แบบเป็นชาวบ้านชาวช่องที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกแก้ใช่ไหมฮะปัจจัยตัวที่สามคืออะไรฮะ กำลังผ่อนกำลังซื้อกำลังหารายได้ทุกอย่างกำลังไปหมดเลยนะฮะและเป็นกำลังที่มันชะลอลงทั้งนั้นเลยนะครับต่อมาครับในแง่ของทางด้านคนขาย อันนี้เขาก็ต้อง เขาก็ไม่กล้าขายเยอะเหมือนกันฮะคือมันก็มีจุดหนึ่งเหมือนกันคืออะไรทราบไหมฮะคือเขาชะลอดูนโยบายการกำกับดูแลอันใหม่ที่จะมาจากแบงก์ชาติโดยเฉพาะเรื่องการกำกับธุรกิจเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้เนี่ยเท่าที่รู้มานะฮะนโยบายใหม่ของแบงก์ชาตินี่คือประเภทขันน็อตหัวเกลียวเลยนะคือเคี่ยวเข้มข้นมากขึ้นเลยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ต่างคนต่างก็ชะลอดูอยู่นะครับแล้วแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยนะครับในแง่ของวัดตัวเลขกันหน่อยดีไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยขายได้หรือไม่ได้ถูกไหมแบงก์ชาติแกก็บอกว่าเนี่ย สินเชื่อ นะสินเชื่อสำหรับเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไตรมาสที่สองอันนี้รวมกันนะครับไม่ได้แยกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ค้างอยู่เนี่ยเกือบหนึ่งล้านล้านบาทซึ่งไอ้เจ้าสินเชื่อตรงนี้มันลดลงมา สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้คือตัวเลขไตรมาสสองเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ยลดไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันปล่อยไม่ได้ถูกไหมฮะ ผู้บริหารก็คือคุณมงคลเพียรพิทักษ์กิจเนี่ยนะครับเป็นนายกสมาคมธุรกิจสินเชื่อเช่าเช่าซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะแกก็บอกดูเลยครับเนี่ยอ่ะครึ่งแรกของปีนี้หกเดือนแรกเนี่ยนะครับขายมอเตอร์ไซค์ทั้งประเทศเนี่ย เก้าจุดหนึ่ง แสนคัน เพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จากช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ย ช่วงเดียวกันในปีที่แล้วยังขายได้ เก้าแสนหนึ่งหมื่น คัน นะฮะ อ่าโทษนะช่วงช่วงในปีแล้วขายขายได้ เก้าแสนหนึ่งหมื่น อันนี้ขายได้ เก้าแสน เก้าแสนหนึ่งหมื่น อ่าโทษนะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น อันนี้ขายได้ เก้าแสนหนึ่งพัน เพราะฉะนั้นก็เพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ขายได้ในหกเดือนแรกของปีเนี่ยถูกสุดเลยนะ สี่หมื่น บาทสูงสุด เจ็ดหมื่น บาทแต่เขาก็มองแล้วครับว่าทั้งปีเนี่ยก็จะโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ดีสุดก็ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าอะไรครับฟื้นแต่แผ่ว อย่างน้อยก็มีสัญญาณดีในการฟื้นอยู่นะครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องไปวัดดวงนะในอีกสี่เดือนข้างหน้าด้วยเหตุผลเพราะอะไรฮะ คือต่อตอนนี้ต่อให้คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เองก็ต้องประหยัดทั้งหมดเลยเนี่ยจำกัดจำเขียนในเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งนั้นดังนั้นก็คือลดกำลังซื้อควบคุมการใช้จ่ายแม้ว่ารถจักรยานยนต์มันอาจจะไม่ได้แพงเท่ารถยนต์เถอะถูกสุดก็ สี่หมื่น อย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะก็ยังตัดสินใจว่ายังไม่ซื้อส่วนไอ้คนที่ซื้อปรากฏว่าเจอนะเจอแบงก์ปฏิเสธสินเชื่อซื้อรถมอเตอร์ไซค์สูงถึงครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าจะดันให้ยอดขายมอเตอร์ไซค์กลับมาได้คืออะไรรู้ไหมฮะคือมันเป็นดาบมันจะบอกมันก็ไม่เชิงดาบสองคมคือมันเป็นผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่ชี้เห็นเลยนะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไรเดอร์กลับมาซื้อมอเตอร์ไซค์มากขึ้นในระบบ ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี เนี่ยลองดู <laughs> อ่ะผมตั้งเป็นคำถามนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายอดขายมอเตอร์ไซค์ให้กับบรรดาไรเดอร์เนี่ยกลับมาเพิ่มสูงขึ้นท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี ถ้าดีพิมพ์ดีนะฮะถ้าไม่ดีพิมพ์ไม่ดีนะฮะแล้วส่งมาดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันทีหลังนะครับนั้นเขาก็คาดหวังกันว่าคือถึงแม้ว่าชาวบ้านชาวช่องทั่วไปเนี่ยจะมีการตัดลดการซื้อรถจักรยานยนต์เอามาใช้เอามาขับเอามาเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่กลุ่มไรเดอร์ที่กำลังกลับเข้ามาซื้อมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์น้ำมันหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่พอให้ยอดขายของมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเตื้องขึ้นมาได้นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คืออยู่ที่สถาบันการเงินก็ยังเข้มงวดในการปล่อย สินเชื่อเช่าซื้ออะไรต่างๆนะครับดังนั้นเป็นอันว่าถ้าจะดูจริงๆแล้วเศรษฐกิจระดับรากหญ้าของพี่บรรดาพี่น้องประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็ยังคงไม่ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนเท่าไหร่สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ